IELTS เคลียร์แล้ว SAT ทำต่อ ตอนนี้ทำอยู่ ติวอยู่ เพื่อนแนะนำมาครับ เขาก็มาติวกับครูเจี๊ยบนี่แหละ แล้วก็อัพคะแนนได้มาเยอะเลย คือตอนแรกกะว่าจะแบบลองสอบไปเองก่อน แต่ว่าน่าจะแบบไม่มีเวลาให้มาสอบหลาย ๆ รอบจนถึงมันจะได้เลย เราก็แบบงั้นเราติวให้มันแน่นอนเลยว่าเออจะสอบได้ดีกว่า พอเน้นจริงๆอ่ะผมจาก 7.5 ก็ขึ้นไป 9 เลยอะครับ ก็เห็นแบบว่ามันกระโดดได้เยอะจริงพอใช้เทคนิค เทคนิคเนี้ยมันก็ช่วยให้เรา save เวลาด้วย แล้วก็ทำให้เรามั่นใจในคำตอบเรามากขึ้น อย่างแรกเราไม่ต้องอ่านทั้งหมด มันก็จะเร็วขึ้นแน่นอน ชื่อเล่น เออัยย์ นะครับ ผมได้ติว IELTS กับครูเจี๊ยบ overall score ได้เป็น 8.5 แต่ละ band ก็ได้เป็น reading 9 listening 9 speaking 8.5 แล้วก็ writing 7.5 ครับ ผมสอบไป 2 รอบครับ ก็ครั้งแรกผมสอบได้ 8 ครับ แล้วก็รอบที่ 2 ได้ 8.5
เป้าหมายของเราคือเราจะไปยื่นที่ไหนเหรอ
ตอนนี้เล็งไว้หลาย ๆ ที่เลยครับ <laughs> ก็คือ NUS ครับที่สิงคโปร์แต่ถ้าแบบเล็งไว้ realistic หน่อยก็อาจจะประมาณฟู่ตั้นที่จีนกับชิงหวาครับ ของผมนะ ผมแค่ต้องเตรียมมี IELTS กับ SAT แล้วก็สอบของโรงเรียน คะแนนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ IELTS เคลียร์แล้ว SAT ทำต่อ ตอนนี้ทำอยู่ ติวอยู่
เรารู้จักครูเจี๊ยบได้ยังไง
เพื่อนแนะนำมาครับ คือเพื่อนเขาโตกว่าผม 1 ปี แล้วเขาก็ทำแบบทุกอย่างของผมแบบล่วงหน้าของผม 1 ปีใช่ไหม เขาก็มาติวกับครูเจี๊ยบนี่แหละ แล้วก็อัพคะแนนได้มาเยอะเลย เขาก็แนะนำผมมา คือตอนแรกกะว่าจะแบบลองสอบไปเองก่อน แต่ว่าตอนนั้นปิดเทอม แล้วก็มีงานเยอะ มันก็เห็นว่าแบบน่าจะแบบไม่มีเวลาให้มาสอบหลาย ๆ รอบจนถึงมันจะได้เลย เราก็แบบงั้นเราติวให้มันแน่นอนเลยว่าเออจะสอบได้ดีกว่า ผมคิดว่า skill อังกฤษของผมเอาจริงมันไม่เหมาะกับ IELTS นะ คือของผมมันจะเป็นการใช้มากกว่า การคุยพูดคุยมากกว่า ก็จะดีกับการสอบ speaking กับ listening แต่ว่า reading กับ writing ผม struggle นิดนึงนะครับ ต้องปรับตัวนิดนึง แต่ว่าพอแบบได้ลองทำโจทย์แล้วมันก็สามารถทำได้ก็ปรับตัวได้ครับ ตอนปิดเทอมของช่วงม.4 ขึ้นม.5 ครับ ช่วงปิดเทอมตอนนั้นผมก็ไปติว น่าจะติวประมาณ 1 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอติวเสร็จแล้วก็ไปสอบทันทีเลย จุดเด่นของครูเจี๊ยบเลยคือว่าเขาสามารถเข้าใจนักเรียนได้ รู้ว่าเออนักเรียน level นักเรียนเขาอยู่ตรงไหน เราก็จะสามารถช่วยได้ก็แค่นั้นนะ <laughs> มันก็เห็นได้ว่าพอฟังแล้วมันก็ได้ดีขึ้น รอบนี้ก็เน้นเรื่องเทคนิคก็ลองดูแล้วก็เห็นว่าเออมัน work ก็ได้คำตอบที่ถูก แล้วก็เร็วด้วย ผมคิดว่ายังไงก็ตามนะ ผมน่าจะอยู่ประมาณ 7.5 เพราะว่าผมก็เรียนอินเตอร์อยู่แล้วมาทั้งชีวิต อังกฤษก็ใช้มาทั้งชีวิต อังกฤษดีกว่าไทยด้วยซ้ำผมรู้สึกนะ ก็เลยมั่นใจว่าเออน่าจะยัง 7.5 แต่ว่ารู้ก็คือว่า 8.5 ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเทคนิค reading หรือการ listening ก็ตาม listening ไม่ได้ซ้อมไงครับ เลยก็อาจจะแบบตกลงมา 8 8.5 หรือว่า reading เนี่ยก็ตกกลับไปตรง 7 7.5 เลย เพราะไม่มีเทคนิค reading ครั้งแรกก็ตอบได้ทั้งหมดนะ แต่ว่าตอบได้แบบไม่มั่นใจอะครับ รอบแรกที่ผมสอบที่ได้ 8 แล้วก็ reading 7.5 ครับ ผมเหมือนไม่ได้ใช้เทคนิคขนาดนั้น ที่โรงเรียนเขาจะชอบให้เราอ่าน article หรือว่าอ่านพวก research paper แล้วก็มา summarize หรือว่าให้ต่อยอดจากอันนั้น เลยผมก็จะชินกับการอ่านทั้งหมด แล้วก็ใช้ความคิดของตัวเองมา summarize หรือว่ามา analyze แต่ว่าพอมันเป็น reading แบบเนี้ย มันไม่ต้องมีการ analyze ไงครับ มันก็แค่ว่าเออมันบอกอย่างเงี้ย มันถามอย่างงี้ งั้นก็ตอบอย่างนั้นเลย หลาย ๆ ทีผมก็จะสังเกตว่าแบบพออ่านเยอะๆอะมันจะคิดไปเอง แล้วก็สร้างข้อมูลใหม่เอง assumption อะไรเงี้ย ซึ่งพอมัน assumption มันก็ผิดรอบ2อะผมก็ลองแบบมานึกจริง ๆ ว่าเออเทคนิคที่ครูเขาสอนมามันคืออะไรบ้าง ก็เหมือนการ select sentence ว่าแบบเออบรรทัดนี้มันคือบรรทัดที่มีคำตอบนะ เราก็จะอ่านเราก็จะใช้ข้อมูลในนั้นมาตอบ เรารู้ว่าเราล็อกอันเนี้ยมันก็จะรู้แน่นอนว่าคำตอบมันคือตรงนั้น ผมก็ลองเน้นมาก ๆ ในจุดนั้น แล้วก็พอเน้นจริงๆอะผมจาก 7.5 ก็ขึ้นไป 9 เลยอะครับ ก็เห็นแบบว่ามันกระโดดได้เยอะจริงพอใช้เทคนิค เทคนิคเนี้ยมันก็ช่วยให้เรา save เวลาด้วย แล้วก็ทำให้เรามั่นใจในคำตอบเรามากขึ้น อย่างแรกเราไม่ต้องอ่านทั้งหมด มันก็จะเร็วขึ้นแน่นอน ผมจำได้อยู่ว่า reading หลังจาก reading เสร็จผมก็เขียนคำนวณคะแนนอยู่ <laughs> เพราะผมมีเวลาเยอะมาก เวลาเหลือๆ อันนี้คือเช็คคำตอบแล้ว แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เขียนบนกระดาษดูว่าเออคะแนนจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> ผมคิดว่า writing ก็ดีครับครูเจี๊ยบเขาก็ให้โจทย์หลาย ๆ แบบมา สมมุติพวก floor map หรือว่าพวก graph แล้วเขาก็จะให้เทคนิคมาว่า paragraph อันไหนควรจะเขียนยังไง มี sentence structure มีแบบ transition word ควรจะใช้อันไหน ซึ่งก็ดีครูเขาจริงจังกับการส่งการบ้านมาก <laughs> แล้วก็บอกว่าไม่เคยมีใครที่แบบไม่ส่งการบ้านมาก่อน เลยผมก็เลยกลัวเลย เพราะว่าผมรู้ว่าผมไม่ทำ <laughs> writing รอบแรก ผมคิดว่าผมลังเลไปหน่อย ผมน่าจะไม่เข้าใจโจทย์อะครับ คือรอบแรกผมได้ map แบบ floor map มันเปลี่ยนเยอะมาก แต่ว่าผมน่าจะเขียนไม่ครบด้วยครับว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้าง คิดว่าผมควรจะใช้เวลามากกว่านั้นในการ organize ก่อน ดูโจทย์ก่อน แล้วก็ดูว่าแบบเราอยากบอกอะไรบ้างกับคนที่จะอ่าน แต่ว่าแทนที่ผมจะทำอย่างนั้น รอบแรกผมก็เริ่มเขียนไปเลย ซึ่งพอมันเขียนแล้วเริ่มมันก็ได้แหละ แต่ว่าพอมันไปกลางหรือว่าตอนหลังแล้วมันจะเริ่มแบบเอ้ย เราลืมอันนี้ไป เราต้องเติมอันนี้เข้าไป เอาทำยังไงดี ก็จะเครียดแหละ แต่รอบ2ตอนนี้จะเขียนผมก็มาเขียนก่อนเลยว่าอ่ะห้องนี้ผมได้ map 2รอบเลยนะ <laughs> ห้องนี้มันไปตรงนี้โอเค เราจะเขียนอันนี้ เอ้ย ห้องนี้ก็ไปตรงนั้นเหมือนกัน งั้นเราจะรวมอันนั้นเป็นบรรทัดอันเดียวเลยไหมอะไรเงี้ย พอมัน organize ได้มันก็จะรู้ว่าเออเราอยากเขียนอะไรบ้าง เราก็ควรจะแบ่ง sentence หรือว่า paragraph เป็น section อะไรบ้าง มันได้อยู่แล้ว <laughs> มันได้อยู่แล้วอะมั่นใจอยู่แล้ว listening ผมมั่นใจว่าได้ 9 แน่นอนทุกรอบ แล้วก็ speaking มันก็ 8.5 น่าจะตลอดเหมือนกันครับ ก็เลยสบายไม่ได้กังวลขนาดนั้น
เราเป็นสายไหนสำหรับการติว IELTS 1. สายชิลสายมุ่งมั่น หรือว่าสายเนี้ยบ
<coughs> สายไม่ทำมีไหม <laughs> พูดเลยสายชิลครับสายชิลทำบางอันละกัน เหมือนแบบอาจจะทำครึ่งนึง <laughs> ซึ่งไม่ค่อยดีนะ ผมว่าถ้าผมทำทั้งหมดอาจจะได้ 8.5 ตั้งแต่รอบแรกแล้ว <laughs> ผมคิดว่าผมชิลเกินนะ เอาจริง ไม่ดีนะ เอาจริงตัวอย่างไม่ดี ก็คือดูไว้แล้วก็ทำให้ดีกว่าผม <laughs> ครูเจี๊ยบเขาก็ สอนได้ดีครับ ก็เจาะได้ถูกจุดหลาย ๆ ทีเลยครับ คือผมมีปัญหาว่าผมจะชอบเขียนเยอะเกิน short and concise ผมเพิ่งตื่นครับ <laughs> ตอนนั้นผมเพิ่งตื่นเลย ไปอาบน้ำตอนนั้นง่วง ๆ อยู่เลย แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บ ช็อกหน่อยนิดนึง คือหลังจากสอบผมก็ลังเลอยู่ ผมก็รู้ว่าเออรอบนี้ได้ 8 แน่นอน แต่ว่า 8.5 เนี่ยก็คืออาจจะมันไม่แน่ใจว่าจะได้ 8.5 หรือเปล่า แต่ว่าพอเปิดขึ้นมาแล้วเราก็เห็นว่าแบบมันขึ้นว่า 8.5 ผมก็ดีใจมากเลย ผมก็ไปตะโกนบอกพ่อแม่ <laughs> ตื่นเลยครับ ตอนนั้นตื่นเลย จากง่วงก็ตื่นเลย ก็ภูมิใจสุดๆ ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบภูมิใจมากช่วงนั้น หลังจากนั้นก็ส่งไปให้ครูเจี๊ยบดูว่าเออได้ 8.5 แล้ว ผมคิดว่าอันหนึ่งที่สำคัญมากอะก็คือความ confidence ของเรา ถึงแม้ว่าเรารู้ตัวว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งอังกฤษ ผมคิดว่าเราก็ยังต้องมีความมั่นใจ ความมั่นใจมันเป็นอันหนึ่งที่เปลี่ยนเยอะนะ เหมือนมันน่าจะอยู่แบบเรื่อง psychology อะครับ พอเรามั่นใจอะแบบ brain function ของเราก็น่าจะดีขึ้น สามารถนึกโจทย์ที่ครูสอนมาได้มากขึ้นจำนู่นจำนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่าความมั่นใจสำคัญมาก รอบแรกผมก็มั่นใจอยู่แล้ว แต่ว่ารอบที่2อะผมคิดว่ามันคือความมั่นใจที่แบบจริง รอบแรกคือผมมั่นใจเพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าผมศักยภาพดี แต่ว่ารอบที่2คือผมมั่นใจเพราะว่าผมฝึกมาแล้วมากขึ้นกว่าเดิมจำเทคนิคได้ รู้ว่าอยากทำอยากได้อะไร มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะเป้าหมายอันนั้น ผมคิดว่าจุดนี้สำคัญ เพราะว่ามันจะเคลียร์เลยว่าเออเราต้องทำอะไร
เขาจะมั่นใจได้ไหมว่าติวกับครูเจี๊ยบอะช่วยเขาได้จริงๆ
มั่นใจได้ครับคือถ้าชัดสุดคือผมกลับไป reading หลายรอบแล้ว แต่ว่ามันชัดสุดอะมันชัดสุดอะผมไม่ฟังรอบแรกได้ 7.5 ผมฟังได้ 9 ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วย แล้วใครสนใจเรื่อง IELTS ก็ไปติวกับครูเจี๊ยบได้ หรือว่าถ้าตอนนี้ยังไม่ถึงแบบช่วงเวลาก็กดกระดิ่ง ดิ้งๆได้ เพราะว่าเขาก็จะคอยอัปเดตตลอดนะครับ มี TikTok ด้วยใช่ไหม แล้วก็โซเชียลต่างๆ ก็มีหมดนะครับ ใครสนใจก็ไป follow หรือว่าไปกดดูกดติดตามได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาจริงตอนแรกผมเล็งไว้ก็ 7.5 ขึ้น แต่ว่าพอผมสอบได้ 8 แล้วก็เห็นคะแนนว่าแบบตอนนั้นน่าจะติดอยู่ที่ reading อะครับ reading ผมรอบนั้นต่ำอยู่ เลยก็แบบขัดใจนิดนึง เพราะว่ารู้สึกเหมือนว่าตัวเองทำได้ดีกว่านี้ เอาเลย อาทิตย์ต่อไปไปสอบอีกรอบ แล้วก็ได้คะแนน 8.5 มาครับ
Open Durian. Yay!